สวัสดีครับ พบกับ vapor channel นะครับ จะเอาน้ำยาของ Tom Klark มาให้ดูกันต่อนะครับ กลิ่นเนี้ยสารภาพก่อน ผมไม่สามารถอ่านชื่อตรงนี้ได้นะครับ คือชื่อตรงนี้เป็นชื่อกลิ่นภาษาเยอรมัน ซึ่งผมไปลอง Google Translate แล้วผมไม่สามารถจริงๆ ผมขอเรียกกลิ่นนี้ว่ากลิ่น Smoky นะครับ อันนี้คือจากที่หน้าเว็บตรง flavor description เขาเขียนไว้นะครับ อ่ะ ว่าแล้วมาดูคำอธิบายกลิ่นกันก่อนแล้วกันนะครับ เขาบอกว่า Smoky เนี่ยเป็นผลงานชิ้นที่ 3 ของ Tom Klark สิ่งพิเศษเกี่ยวกับ Smoky คือส่วนผสมพื้นฐานใหม่ ซึ่งผลิตขึ้นเป็นพิเศษสำหรับน้ำยานี้ เบสสุกแล้วซึ่งสร้างบุคลิกที่มืดมน และกลิ่นไม้ที่มีกลิ่นควัน โอ้ Smoky ให้ความรู้สึกอบอุ่นและละเอียดอ่อน มีโน้ตที่สดชื่นน้อยกว่า fruit โอ้โห สดชื่นน้อยกว่า fruit อีกเหรอครับ แทนที่จะเลือกใช้ความหวานของน้ำผึ้งป่า เมื่อ exhale ออก จะจบลงด้วยควัน กลิ่นผลไม้อ่อนๆ ชวนให้นึกถึงกลิ่นเครื่องหอม คุณจะเหลือรสชาติของผลไม้ธรรมชาติ ไม้รมควัน และไม่มีความหวานเทียมหรือผิดธรรมชาติ อาจแปลกๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากผมแปลจาก Google Translate เลยนะครับ ส่วนต้นฉบับยังไงก็แบบเมื่อกี้เลยนะครับโอเค มาดูแพ็กเกจกันก่อนแล้วกันนะครับ เป็นขวด 60 ml นะครับ ซึ่งทำไมเขียน 50 ml ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นรูปพ่อหนุ่มหนวดงามนะครับ แล้วเขียนเขานะว่า Tom Klark นะครับ แล้วก็ Class A Liquid นะครับ เริ่มทำตั้งแต่ปี 2014 นะ อันนี้เป็นกลิ่นที่อยู่ในซีรีส์ Sawyer นะครับ เป็นกลิ่นแรก ๆ ที่เขาทำซึ่งเขาบอกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ 3 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สนใจยังไงลองเอาไปพิมพ์ใน Google Translate นะครับ มันเป็นภาษาเยอรมันนะครับ ผมไม่สามารถอ่านได้จริงๆ ขวดนี้เป็นขวด 60 ml นะครับ เขามีหลายไซส์มากนะครับ แล้วก็สนใจยังไงก็เว็บไซต์อยู่นี้นะ nic ก็เขียนเป็น 0 มานะครับ ซึ่งจริงๆขวดนี้เป็น nic 9 นะครับ ก็เหมือนกับซีรีส์ Sawyer นะครับ background ก็จะเป็นกระดาษแบบ vintage vintage retro retro นะครับ แบบเก่าๆอ่ะมันเก่าเก็บมานานมากนะ ซึ่งผมชอบมากนะ แล้วคู่สีของกลิ่นเนี้ย โอ้โห มัน มันดูคลาสสิกมากกว่า กลิ่นอื่นๆในซีรีส์เดียวกันนะครับ เนื่องจากมันเป็นขาวดำนะสำหรับผมนะครับมันดูสวยมากนะครับ แล้วก็ detail ตรงนี้บอกว่า VG 70 PG 30 นะครับ ส่วนกลิ่นนี้โอเค หมดอายุปีหน้านะครับ เดือน 2 2024 นะครับ นอกนั้นไม่รู้เรื่องแล้วครับ เพราะว่าเป็นภาษาเยอรมันนะครับ อ่ะฮะ ฝาเป็นแบบนี้นะ ก็สวยดีนะครับ มัน ผมเห็น ผมอาจจะลองน้ำยามาไม่เยอะก็ได้แต่ ผมเพิ่งเคยเห็นฝาแบบนี้นะครับสำหรับขวด 60 ml นะครับ ขวดยี่ห้อนี้นะครับ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ ปกติก็จะกอริลล่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะทีนี้มาลองแตะดมแตะชิมนะครับ เฮ้ยขวดนี้ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กเลยฮะ แปลก อ่ะ เฮ้ยกลิ่นมาแล้ว เออ คือเปิดมา2กลิ่นในซีรีส์ Sawyer เนี่ยมันไม่มีกลิ่นโชยมาแบบนี้นะครับ ไปกันใหญ่ครับ วันนี้ใช้กับเดี๋ยวผม close up ให้ดูครับ วิธี close up แบบบ้านๆนะครับ เนื่องจากเลนส์ไม่ใช่เลนส์ซูมนะครับ ถึงซูมก็ไม่รู้จะทำยังไงด้วยแหละนะ อ่ะ ใช้กับเลอ Supersonic นะครับ แล้วก็ใส่ลวด Kanthal 26 เกจแกน 2.55 รอบ Space Coil นะครับ สำลี BP Mod นะครับ ก็จะพยายามหยด พยายามดูผ่านกล้องนะ เรื่องจากคลิปที่แล้วนี่คือแบบ สีน้ำยาก็ดูเหมือนกลิ่น fruit เลยนะครับ แล้วก็ ผมว่ามันเหมือนกลิ่นคลาสสิกด้วยนะ ไม่รู้ว่าเพราะ ซีรีส์เดียวกันคือซีรีส์ Sawyer เหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่จากที่ผมดมเนี่ย ตอนนี้กลิ่นมันก็ไม่ได้หนีจาก คลาสสิกแล้วก็ fruit เท่าไหร่นะครับ สมควรครับที่จะอยู่ในซีรีส์เดียวกันก็คือซีรีส์ Sawyer นะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอ prime สำลีก่อน ปึ๊บ ไฟ 5 วัตต์นะครับ สีน้ำยาดูตรงนี้เลยนะครับ รบกวนดูตรงนี้เลยเนื่องจากผมว่ามันชัดกว่าบนนิ้วแน่นอนนะครับ บนสำลีเนี่ย ช็อตที่ข้ามก็ได้นะครับ เฮ้ยอะตอมผมเหมือนสนิมขึ้นยังไงไม่รู้ นี่ของแท้นะ เราไม่ได้อุดหนุนของโคลนนะ กลิ่นไม่ค่อยมาฮะ อีกหน่อยสิ ต้องเอียงด้านนี้นะครับ เนื่องจากการเอียงด้านนี้ทำให้เห็นแสงได้ชัดขึ้นนะ อึ๊บ เอามือป้องๆดูหน่อยครับ โอเค ทีนี้ขอลองเพิ่มไฟนิดนึงแล้วกันครับ ค่อยดูแบบ เดือดเดือดขึ้นมาหน่อย ค่อยเหมือนช่องอื่นเขาหน่อยนะครับ ดูแบบควันตุ้มควันตุ้มนะ ช่องนี้นี่ดูควันกระปิดกระปอยมากเลย มี9เนาะ จะไปให้แบบควันตุ้มก็ไม่ไหวนะ พอได้หรือยังเนี่ย น่าจะพอได้เนาะ มันเยิ้มๆแล้วแหละ น้ำยามาที่สำลีหรือยัง โอเค ตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ ช่องนี้นะในการพรามสำลีนะครับ ควรใช้เวลากว่านี้หน่อยนะครับ เนื่องจากคลิปช่องนี้นี่คือแบบ นานทุกคลิปเลยจ้ะ อะไรวะเนี่ยแอร์ผมทำไมมัน ไม่ค่อยไปในทางเดียวกันยังไงไม่รู้ โอ้ยเราลืมปิด MacBook Air หวังว่าจะกระเด็นไปไม่ถึงนะ โอ้ยพูดถึง Air แล้วก็นึกถึง MacBook Air เลย ไม่เป็นไรครับ มันพลาดไปแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเช็ดอีกที โอเค ส่วนอันนี้ไฟที่จะใช้นะครับ เดือดแล้วนะสำหรับผมอะ เดี๋ยวผมให้ดู ผมขอปิดรูลมนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ดูไฟที่ใช้นะว่าผมใช้ไฟเท่าไหร่ วันนี้ใช้กับ Drip Tip ของ Dashboard นะครับ ตัวไทเทเนียมแล้วก็ Delrin นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ไม่รู้ว่าข่าวดีหรือข่าวร้ายนะครับ อ่ะ ไฟใช้เท่านี้นะ คือตอนนี้ตัวไทเทเนียมล้วนอะหมดแล้วนะครับของ Dashboard ผมเปิดรูลมข้างละรูนะครับ กลัวน้ำยาเยิ้มครับ โอเค ลองชิมกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ โอ้โห โอ้โห มันต่าง มันต่างจากฟรุตจริงๆ แต่มันต้องอยู่ในซีรีส์เดียวกันจริงๆครับ ความหวานนี่สารภาพเลยนะครับ ผมให้คะแนนไม่ถูกเลย ไม่หวานเลยก็ได้นะครับ ความหวานแบบ เต็ม 5 เอาไป 0.09 ได้ไหม 0.069 นะ คือไม่ถึงแบบไม่ถึง 0.1 เลยอะคือไม่มีความหวานเลยก็ได้นะครับ คือความหวานเข้าใจว่าน่าจะไม่ได้ใส่ sweetener เลยนะครับ น่าจะจากหัวกลิ่นล้วนๆ แล้วหัวกลิ่นก็แบบ แปลกมากนะ คือแต่จริงๆคือก็ยังคล้าย fruit ก็ยังคล้ายคลาสสิกนะครับ คล้ายนะ ใกล้เคียงนะ แต่ก็ไม่ คล้าย Elysium ก็คล้ายแต่เนื่องจากคงเพราะว่าไม่ได้ใส่กลิ่นน้ำผึ้งแบบ Elysium นะครับ โอ้ยแต่ผมว่ากลิ่นนี้นี่ โอเคฮะ โดดเด่นอะถ้าคุณชอบน้ำยาที่แบบไม่หวานหรือหวานน้อย ลองครับ คุณจะลืมความหวานที่คุณ ผมคุยกับ subscriber คนหนึ่งนะครับ น้องคนหนึ่งนะ คือเขาแบบ <laughs> เหมือนผมมาจากคนละดาว คนละเขาเรียกอะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้อ่ะ เขาใช้คำว่าอะไรไม่รู้น้องวัยรุ่นนะครับ เหมือนผมมาจากคนละดาวกับเขาคือผมใช้สปาร์ตัน สำหรับผมสปาร์ตันนั้นหวานนะครับ ทั้งที่ทุกคนบอกว่าเป็นน้ำยาหวานน้อยใช่ป่ะ แต่ Tom Klark's นี่คือแบบผมกล้าพูดว่า Tom Klark's เนี่ยหวานน้อยจริงๆ ไม่หวานก็ได้นะ คือมันไม่เหมือนสปาร์ตันนะ สปาร์ตันวานิลาคัสตาร์ดนั้นสำหรับคนอื่นไม่หวานใช่ไหม แต่สำหรับผมเนี่ยสปาร์ตันนั้นหวานเลยนะครับ หวานแบบ คุณโมอะตอมให้ถูกอ่ะ คุณใช้ให้เป็นอ่ะ สปาร์ตันนั้นไม่ใช่น้ำยาไม่หวานนะสำหรับผมนะ หวานเลยอ่ะ คือตอนผมพูดว่าสปาร์ตันเป็นน้ำยาหวานน้อยเนี่ยผมพูดไม่ค่อยเต็มปากนะ แต่ Tom Klark เนี่ย ถ้าผมบอกคุณว่า Tom Klark เป็นน้ำยาหวานน้อย เชื่อผมเถอะครับ เพราะสปาร์ตันมันหวานสำหรับผมอะ คือ โอ้โห กลิ่นเขานี่ สารภาพเลยว่าอธิบายยากมาก ต่อให้มี flavor description นะ ผมอาจจะเลือกใช้อะตอมไม่เหมาะสมก็ได้นะครับ ต้องขออภัยจริงๆ ผมควรจะหยิบ M a t t y มา แล้วก็หรี่รูลมเอานะ โอ้ย โยนความผิดให้อะตอมได้ไหม คือ ในความสลับซับซ้อนของเขามันเยอะเกินที่ limit อะตอมผมจะทำได้ ผมต้องบอกอย่างนั้นได้ไหม ไม่นะมันก็ไม่ขนาดนั้นอ่ะ ใช่ครับ ความ fresh เนี่ยมันน้อยกว่า fruit จริงๆ คือเอาตั้งแต่คลาสสิกนะผมว่าคลาสสิกก็ยังมีความ fresh นะสำหรับผมนะ ในซีขอพูดถึงซีรีส์ Sawyer แล้วกันนะครับ คลาสสิกเนี่ยก็ยังมีความ fresh แต่โอเคว่า fruit เนี่ยจะ fresh กว่านี้ fresh ที่สุดในบรรดา 3 ตัวที่ผมลองมานะ คลาสสิก fruit แล้วก็ Smoky เนี่ย Smoky เนี่ยความ fresh น่าจะน้อยสุดนะครับแล้วทีนี้ แล้วก็มีควันของเขาแหละ แต่ ผลไม้ธรรมชาติของเขามันเป็น part หนึ่งของ fruit โอ้โห นี่เขาบอกว่าเขาใช้ base ใหม่หมดแล้วนะ เขาใช้ base ใหม่ อ๋อโอเค คือใน base ของเขาเนี่ยที่เขาบอกว่า base เนี่ยมันต่างกันเนี่ย ผลไม้ของเขาเขาเลือกแบบสุกกับไม่สุก <laughs> ต้องบอกก่อนนะว่า Tom Klark เป็นน้ำยาเยอรมันแล้วก็น้ำยาหวานน้อยแล้วก็กลิ่นแบบสลับซับซ้อน ทีนี้ หัวกลิ่นพวกนี้ เราอาจจะไม่คุ้นกัน คือถ้าคุณได้ลองคุณอาจจะด่าผมก็ได้ว่าแบบน้ำยาอะไรเนี่ยพี่น้ำยาแบบ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมชอบมากนะครับ <laughs> ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเขามีความสลับซับซ้อนเขา มีสไตล์เขามี ลายเซ็นเขามีอะไรหลายๆอย่างที่แบบ ปิดตาแล้วดูดก็รู้ว่าน้ำยาเขาอ่ะคือผมยังไม่เคยเจอ น้ำยาแบบนี้เลยนะครับน้ำยาจริตแบบนี้ยังไม่เคยเจอเลยคือไม่มัน ผมว่าสายกลิ่นทั้งหลายแหละคือคุณควรจะลองคือสายกลิ่นโดย เอาขอแบบสายกลิ่นจริงๆนะไม่ใช่สายที่แบบ speed bag นะ คือเพราะว่าน้ำยาเขาไม่ได้หวานอะ คือโดยผมเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่ ที่บอกว่าน้ำยาอร่อยๆคือน้ำยาคือเขาชอบรสชาติด้วยนะครับรสชาติของน้ำยาอาจจะเป็น speed bag อาจจะเป็นอะไรแบบนั้นนะ แต่อันเนี้ยคือความหวานนะมันไม่มีเลยแล้วมันเป็นน้ำยาที่แบบกลิ่นอ่อนเหลือเกิน all day ได้แบบสุดๆถ้า nic ไม่แน่นนะครับซึ่ง ประเด็นคือ ผมได้ nic 9มาแล้ว nic แบบ เต็มมาก แต่คือถ้าใช้อย่างพอเหมาะพอเจาะผมว่า มันมี ความเพลิดเพลินในการ vape ครับในการได้ค้นหา สุนทรียะครับ มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์ว่ามาดูช่องพี่แล้วนึกถึงที่มาดูช่องผมนะครับแล้วเรานึกถึงคลิปหนึ่งของคุณ RTA Madness ครับเรื่อง สุนทรียะในการ vape ประมาณนั้นนะครับผมจำหัวข้อได้ไม่ชัวร์นะครับ ผมเป็น FC คุณ RTA Madness เหมือนกันแล้วผมก็ชอบคลิปนั้นมาก คือผมยังไม่เคยเห็นคอนเทนต์แบบนั้นใน ยังไม่เคยเห็นคอนเทนต์แบบนั้นเลยดีกว่า ซึ่ง Tom Klark's เนี่ยเป็นจริตแบบ สุนทรียะในการแบบ ชื่นชมกับกลิ่นนะครับ จริงๆกลิ่นจริงๆนะไม่ใช่รสชาตินะครับ คุณลืมเรื่องความหวานไปเลยนะคุณนึกถึงกลิ่นที่ได้เนี่ยคือแบบ โอ้ย จะบอกว่า dark กว่าเหรอสำหรับผมว่ามันพูดยากนะว่าอันไหน dark กว่าอันไหนนะแต่ว่า มันเครื่องเทศแหละครับมันอะไรประมาณนั้นละมัน herb อะ คือมันคล้ายคลาสสิกก็คล้ายแต่มันมีบางอย่างที่มันหายไปจากคลาสสิก แล้วเขาบอกเขาใช้ base คนละตัวด้วยนะเพราะว่าคลาสสิกกับ fruit เนี่ย base เดียวกัน แต่เขาเพิ่ม part ขึ้นมาเหมือนประมาณนั้นว่าเขาเพิ่ม part ของผลไม้ อะไรประมาณนั้นขึ้นมานะ แต่ตัวนี้เนี่ยโอ้โหอธิบายลำบากมาก คือก็ไม่ คือต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชันอินดี้ของ Elysium อย่างนี้ดีกว่า คือ Elysium เนี่ยจริงๆแล้ว Elysium เป็นน้ำยาที่ไม่ mass อยู่แล้วนะครับ แต่อันเนี้ย มันลึกกว่า Elysium เข้าไปอีก คือ Elysium เนี่ยพัฒนามาใหม่คือ Elysium สำหรับผมในกลิ่นควันเขามันชัดมากนะ ไอ้กลิ่นควันกับไอ้น้ำผึ้งเขาอะ มันตลบอบอวนมากแต่กลิ่นเนี้ยมันเป็นเหมือนรากเหง้าของ Elysium นะสำหรับผมนะ คือ โอ้ยคุณเอ้ย <laughs> อีกหน่อยครับ โอ้ยผมชอบเขาจังเลย ผมชอบวิธีเลือกหัวกลิ่นในการเอามาใส่อะ ผมว่า ไม่เคยเจอครับน้ำยาที่ขนาดเนี้ยนะที่ขนาดเนี้ยซึ่งแบบ ผมเสียดายนะที่บ้านเราไม่ได้ลองแต่อย่างว่านะครับ เอาจริงๆในคือน้ำยาเขาไม่แมสเลยนะครับน่าเสียดายนะน่าแปลกใจด้วยคือน้ำยาดีๆกลับ ไม่ดังแต่ก็อย่างว่านะครับการอะไรที่แมสเนี่ยมันเป็นอะไรที่คนส่วนใหญ่ชอบ อันนี้อาจจะไม่ใช่สไตล์คนส่วนใหญ่ แต่ ก็แอบแปลกใจนะครับ คือมันมาถึงวันที่ เอาอย่างบ้านเรานะพูดถึงบ้านเรานะครับ มันมาถึงวันที่ MTL เนี่ยเป็นเรื่องแบบ ไม่ได้ไกลตัวมันไม่เหมือนปี 2016 2017 ที่แบบ กระแสแบบ Cloud Chaser มาใช่ป่ะยังไงก็แบบ Cloud Chaser นี่เต็มบ้านเต็มเมืองแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ากระแสของ MTL เนี่ยมันเยอะกว่า มันเยอะขึ้นต้องบอกว่ามันเยอะขึ้นไม่ใช่บอกว่ามันเยอะกว่ามันเยอะขึ้น เมื่อเทียบกับปี 2016 และปี 2017 นะอันนี้อาจจะ ผมอาจจะผิดก็ได้นะครับเพราะว่าผม ตามกลุ่มไทยน้อยนะแต่ก็ยังเห็นแบบ คือเดี๋ยวนี้คนหลายๆคนก็จะไปเล่นแบบ BB ใช่ไหมไปเล่น สมัยนี้เขาเรียกอะไรอะผม แต่สำหรับผมมันก็คือ BB อะ มันคือแท้งอะแล้วก็เป็น MTL ด้วย อะตอม อายจังเลยถ้าเรียกเราเรียกผิด ในส่วนของอะตอมเขาอะเขาเรียกอะไรโบโรวะ ในส่วนของอะตอมเขาอะมันคือมันหลายๆตัวมันเป็น ที่ผ่านตาคือ MTL เนี่ยเป็นการใช้กันกว้างขวางขึ้นจากเมื่อก่อน ดังนั้นน้ำยาแบบจริตแบบนี้มัน ผมว่ามันเหมาะกับ MTL พอสมควรเลยเนื่องจากแบบ พอใช้ MTL เนี่ยผมไม่ค่อยสนแล้วอะว่าน้ำยาหวานไม่หวานอะ ผมมุ่งหากลิ่นอยู่แล้วอะไม่รู้นะคนอื่นเป็นยังไงแต่ผมเป็นอย่างนั้นนะครับ คือรู้ว่า ผมยอมเสียเงินกับ อะตอมเนี่ยตัวละเป็นหมื่นอ่ะผมก็ยอมเสียนะเพื่อที่จะได้รับรู้กับกลิ่น แล้วมันก็เปลี่ยนโลกสำหรับผมนะ คือจากที่แบบเมื่อก่อนแบบ โอ้โหต้องบอกว่า <laughs> น้ำยาสมัยที่ชอบสมัยก่อนเงี้ยเอามาลองกับอะตอมที่ใช้ทุกวันนี้คือแบบ บ้าไปแล้วเมื่อก่อนเราชอบไปได้ยังไงก็เลยค้นพบกับตัวเองว่าเมื่อก่อนที่เราชอบสงสัยจะเพราะรสชาติของมันเนื่องจากเมื่อก่อนเราใช้แบบ Cloud Chaser ไง พอเราไม่ได้สนใจรสชาติไม่ได้สนใจความหวานของมันเนี่ย น้ำยาแบบนี้เป็นน้ำยาที่ ต้องลอง ควรลอง แล้วมันน่าแปลกใจว่าแบบบ้านเรามันไม่มี แต่อย่างว่านะครับฝรั่งก็ไม่ใช่ว่า จะได้เห็นน้ำยา ของ Tom Klark เยอะนะครับจากที่ผมเห็นเนี่ยคือ จะเป็นกลุ่ม High End แล้วก็เป็นส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่แบบลึกอะลึกแบบบางกลุ่มผมเป็นคนไทยคนเดียวในกลุ่มอะครับ พูดได้ไหม นั่นแหละเอาเป็นว่าในกลุ่มอะตอม High End ที่แบบลึกๆแล้วก็แบบ เข้าถึงยากๆครับพวกแบบ ทำขาย28ตัว ประมาณนั้นนะคุณนึกนะนั่นไม่ใช่ prototype นะครับ บางเจ้าทำอะตอมขาย28ตัวแล้วเลิก หมายถึงเขาทำตัวนั้นนะตัวอื่นแล้วตัวอื่นออกมาบางทีก็อาจจะเลย28ตัวอาจจะทำมา100กว่าตัวแต่บางทีก็28ตัวอีกแล้ว แล้วก็เลิก แล้วก็ไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือไอ้กลุ่มประเภทเนี้ย ที่ผมผ่านตานะก็จะมีในกลุ่มแบบลึกๆอะครับที่แบบคนไทยน้อยๆอะ คือจะได้เห็นน้ำยา Tom Klark นั่นแหละ ที่ผมรู้จัก Tom Klark ก็เพราะกลุ่มพวกนี้แหละคือกลุ่ม high-end แบบลึกๆอะครับที่แบบ รู้จักจากเพื่อนต่างชาตินะครับเพราะเพื่อนต่างชาติเขา ต่างชาติน่าจะเข้าถึงง่ายกว่าเราอะบ้านเรา โอ้โหค่าส่งด้วยค่าครองชีพด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะ คือลำพังในตัวน้ำยาเขาผมว่าก็ไม่ได้แพงนะแต่ว่าพอเจอค่าส่งเข้าไปก็ต้องคิดกันหน่อยละครับแล้วก็ ส่งยังไงให้มันรอดอีกอะใช่ไหม อะไรประมาณนั้นนะ แต่ผมทั้งหมดทั้งมวลนะผมว่า น้ำยาเขาโอเคมากอะ อีกหน่อยครับ โอ้ย Smoky นี่เป็นกลิ่นที่ ผมว่าควรลองด้วยประการทั้งปวง ด้วยประการทั้งปวงจริงๆสำหรับผม โอ้โห เขามีเสน่ห์มากครับกลิ่นเนี้ยนะ คือในบรรดา คำอธิบายกลิ่นก็ตามต้นคลิปเลยแล้วกันนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยเอ้ยเขาแสบว่ะ เขากล้าเขาแสบไม่รู้สิ สมควรนะครับที่จะต้องทำเองนะ คือการทำน้ำยาให้ได้แบบนี้มิน่านะครับเขาถึง มาทำน้ำยาเองเพราะว่าน้ำยาปกติเนี่ย มันไม่มีแบบนี้ครับ ไม่มีแบบนี้จริงๆจากที่ผ่าน ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านเข้ามานะครับเขาไม่ธรรมดา ชื่นใจ เอ้ยหรือว่าผมเป็นคนชอบอะไร dark dark ก็เนี่ย ไปข้างนอกก็แบบใส่ชุดดำเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างนี้ เกี่ยวปะวะไม่เกี่ยวเนาะ รู้แต่มันดีจังเลยอะกลิ่นเนี้ยมัน ใกล้เคียงนะครับต้องบอกว่าใกล้เคียงกับ คลาสสิกแล้วก็ fruit แล้วก็น้ำยา บางกลิ่นของเขานะคือเหมือนว่า เขาใช้หัวกลิ่นร่วมกันกับ บางกลิ่นแต่ว่าในสัดส่วนของการผสมอะ ว่าตัวไหนใส่อันไหนเยอะอันไหนน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้ผลลัพธ์ไปยังไงอะ Smoky เนี่ย สำหรับผมอะมันกระเดียดไปทางยาสูบ มันกระเดียดไปทางยาสูบมันเนื่องจากควันไม้ของเขาแหละครับ ไม่รู้ทำยังไง part ของผลไม้มันเข้ามานิดๆอ่ะ คือผมว่ามันใกล้เคียงกับยาสูบที่สุดที่ผมลองมานะ ก็จะบอกว่าที่สุดก็ไม่ใช่อ่ะมันก็ใกล้เคียงกับน้ำยาที่เป็นกลิ่นยาสูบของเขาอ่ะต้องบอกอย่างนั้น ไม่รู้ว่าเขาใส่หรือเปล่านะหัวกลิ่นของยาสูบเนี่ย แต่ที่ผมลองอ่ะมันเป็นแบบนั้นนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่า อะตอมไม่ใช่สำลีขาดนะ นี่ ไม่ได้มโนนะครับชุ่มนะ ไม่ได้มโนเอาเองนะจ๊ะจริงๆนะสำลีแบบใหม่นะลวดใหม่สำลีใหม่ล้างอย่าง โอ้ยลง ultrasonic cleaner หลายรอบมากนะแล้วก็แบบ เดี๋ยวต้องทำคลิปให้ดู ว่ากว่าที่ผมจะทำคลิป ทดสอบน้ำยาเนี่ยผมล้างอะตอมแบบดุเดือดขนาดไหน คือวิธีการล้างอะตอมเปลี่ยนไปอีกแล้วนะอ๋อเดี๋ยวนอกเรื่อง <laughs> อีกทีครับ ผมต้องบอกว่าส่วนผสมของกลิ่นเนี้ย ของ Smoky เนี่ย ผมชอบมาก ในบรรดา คลาสสิก fruit แล้วก็ Smoky เนี่ย ส่วนตัวผมชอบตัวเนี้ย โอ้ยแต่น้ำยานะครับมันพูดยากนะ บางคนชอบบางคนไม่ชอบหรืออาจจะ คนเราไม่จำเป็นต้องชอบอะไรที่มันเหมือนกันนะครับ ยอมรับความแตกต่างให้ได้เนาะมัน <laughs> คือถ้าคุณลอง คุณอาจด่าผมเลยก็ได้ว่าน้ำยาบ้าอะไรวะเนี่ย แต่สำหรับผมอะโหย ดีใจที่มีโอกาสได้ลองน้ำยา ของเขามาก มากภูมิใจมากที่ได้ทำตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ลองตรงนี้นะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆ อีกหน่อยครับ โอ้ย ประทับใจมากครับ <laughs> สั้นๆ ดี ดีจริงๆ ไม่หวาน นิกแน่น แล้วมีกลิ่นควัน มันอบอุ่นอะแล้วมันก็ละเมียดละไมอะมัน สุนทรียะจริงๆครับ ไปแล้วครับ ก่อนที่จะหมดเวลา แล้วไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ